จ้าพี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้าเบิ่ง สองดอกเฮียงกัน เข้ามาก็พ้อโลด หวัดดีจ้า พ้ออีกแล้วพี่น้อง เหยียบเป็นเหยียบแม่ยางแมวมาเลย งามๆ พ้ออีกแล้วพี่น้องเบิ่ง โอ้ย เบิ่งงาม งามงาม เห็นบ่ เหลืองๆ เชื้อราเนาะ ฝนตกหลาย พ้ออีกแล้วพี่น้อง อุ้ย พ้อสองดอก โอ้ยเนาะ ฝนตกหลาย พ้ออีกแล้วพี่น้อง ป๊าด พ่อใหญ่ปกไว้บ่นี่ สงสัยแน่ๆ เลย ยายให้ลาว <laughs> ให้ลาวกะต่าเมือบ้าน ลาวบ่ทันกินข้าว พ่อใหญ่เมือบ้านก่อนไป เดี๋ยวเจ้ามาหาข่อยใหม่ว่าซั่น ยายกินแล้วนะพี่น้อง นี่อันหนึ่งอีก บอกลาวอยู่ ซั่นเจ้าบ่หิวกะมานำข่อยว่าซั่น เห็ดหลายพี่น้อง มื้อเช้าฝนตกแฮงๆ พี่น้อง เสื้อกันฝนนี่เอามานำตลอด ภาคเช้ายายไปไวโพดพี่น้อง ถ้าอยากไปช้าๆ นี่ ถ้าอยากได้ดอกงามไปช้าๆ อุ้ย จุ่มเดียวเด้พี่น้อง บ่ทันได้ไปไส มื้อเช้านี่ คลิปมื้อเช้ายายไปไวโพดพี่น้อง ยายเห็นเห็ด ยายตื่นเต้นกระโดดใส่ <laughs> ขอโทษหลายๆ เด้อพี่น้อง เสื้อกันฝนยายเอามานำอยู่ เต็มกะต่าแล้วพี่น้อง กะต่าหน่วยนั่น มันเป็นแบบนี้ล่ะ มันออกป่าบ่ได้ อันนี้ภาคบ่ายเลย ป่าดิสโกเทคพี่น้อง เฮ้ พ่อใหญ่ลาวกลับคืนมาแล้ว ลาวบอก <laughs> ลาวบอก เรา ซั่นเจ้าหิวเจ้าก็ไปว่าซั่น บ่หิว กลับคืนมาเป็นหมู่ยายเห็นบ่ เออ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เข้าป่านำยายแล้ว ไปไปพี่น้อง
ครับ ครับ
ว่าครับครับ <laughs> ลาวก็สิตื่นเต้นแล้ว ลาวย่างไปเลาะมาเบิ่งเบิดแล้ว มีเห็ดว่าซั่น มาเอิ้นยาย อุ้ยอุ้ย เสือวื้อ นั่นแม่นอีหลี ลาวปกไว้ เสือวื้อ พี่น้อง อุ้ย <laughs> โอ้ยเนาะพุ่นน่ะ กุจี เบิ่งพี่น้องโอ้ยเบิ่ง ปาดงามเนาะพุ่นน่ะ ปุ้ยอรางช้าง เป็นเชื้อราเห็นบ่ เชื้อรา ยากเป็นเชื้อพี่น้องบ่คือกับ กระตาโยนใส่โยนใส่ ถุงเนาะ เห็นบ่เป็นเบาๆ เป็นเบาๆพี่น้อง เบิ่งพี่น้องโอ้ยบ่ได้ซ้ำ บ่ได้บ่ได้ โอ้โอ้โอ้พ่อใหญ่ <laughs> ถ่าข่อยก่อน <laughs> พ่อใหญ่ญาติเฮ็ดกับพ่อใหญ่ม่วนเด้อบัดนี้โอ้ย เบิ่ง ปาดพี่น้องเบิ่ง พ่อใหญ่พ่อ พุ่นน่ะ บุ้ยเบิ่งนี่ดอกหนึ่งดอกใหญ่ๆ เจ้าให้เบิ่ง เปิดพี่น้องเบิ่ง ตูเฟอตัว มาเอาฉันอยากได้ดอกใหญ่ๆมาเอาแม่พ่อใหญ่ ดอกใหญ่ๆยายบ่เอาดอกให้พ่อใหญ่ซะ พ่ออีกแล้วพี่น้อง เสือล่าเนาะ พ่ออีกแล้วพี่น้อง นี่ นี่ดอกหนึ่ง นี่สองดอก อุ้ยนี่อีก อุ้ยมีแต่งามๆพี่น้อง สวยๆ อุ้ย ตื่นเต้นแท้น้อย ดอกสวยๆพี่น้อง โชดี้เนาะเฟียโนอุ้ย อุ้ยป้าดที่โตหังเปิดหังพ่อ จะได้เปิดแล้วสู้แล้วเพิ่นก็สิตายเด้พี่น้อง นะเฟียโนที่รัก <laughs> ฮะ ที่รัก เอิ้นพ่อใหญ่ที่รักเพิ่นน่ะมักมัก อุ้ยตื่นเต้นพี่น้องเอ้ยเห็ด ใบไม้บังอยู่ยายก็เห็นเลื่อนเห็นบ่ เนี่ยเห็นบ่เชื้อราเหลืองๆ เอาไปเฮาก็ บ่อันนี้เนาะ ตัดอุ้ยหนอนโอ้ย เบิ่งเบิ่งพี่น้องอุ้ยพ่อใหญ่เอ๋ย ดูสิจ๊ะ อู้ ปาดทั่วเบิ่งอารางช้าง เพิ่นน่ะเป็นบาวๆเนาะพี่น้องยายสิตัดเอาแต่นี่ เพิ่นเป็นบาวๆมันก็บ่ได้ อันนี้ได้อยู่ เอาไว้นี้ โอ้ เห็ดคือ ให้ฮ้องอู้อู้ซะเถาะ เพิ่นออกนำป่าพี่น้อง อุ้ย เบิ่งเบิ่ง ปาดโธ่ ออกนำป่า อุ้ย อันนี้แม่นบ่ แม่น นั่นตื่นเต้นอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยเนาะ ปื๊ด จัมโบ้ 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 เฮ้ย นี่อันหนึ่ง โอ้ย นี่อันหนึ่ง โอ้ย ปวดแอว ปวดแอว โอ้ย มานวดให้แน่ <laughs> ว้าย เห็นน่ะ นี่อันหนึ่ง เฮ้ย พ่อใหญ่ ปื๊ดเบิ่ง ถามพ่อใหญ่ หิวบ่พ่อใหญ่ อุ้ย งามพี่น้อง งามงาม สวยๆ ก็จริงนะสาว ฝนตกนำๆ เมื่อวานก็ โอ้ย เบิดมื้อพี่น้อง สมภาพ่อเห็ดเพิ่นสิงามบัดนี้ พุ้นน่ะ โอ้ย บวมไปแล้ว เสียแต่ดอกเนาะพ่อใหญ่ พุ้นน่ะ อย่าว่ายายเด้อพี่น้อง มันเอาไปกินบ่ได้ มันเป็นบาวๆ